ข่าวว่าค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 5 ตุลาคม โดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอเอาได้ยังไงซิลแวสปราบปลื้มตั๊กบริบูรณ์โคนมนะ โดยทางมิคาเอลซิลแวสนะฮะอดีตปราการหลังของทางแมนยูประทับใจผลงานรุ่นน้องอย่างรัสมุสฮอยรุนกองหน้าบ้าพลังอย่างมากเพราะว่าเข้ากับแนวทางผู้จัดการทีมเอริกเชนฮากและฟุตบอลสมัยใหม่ดาวยิงวัย 20 ปีรายนี้ย้ายจากทางอาตาลันตาเสนอราคาอยู่ที่ 72 ล้านปอนด์ซัมเมอร์ที่ผ่านมา และก็คลายศักยภาพทั้งความแข็งแกร่งทัศนคติที่ดีช่วย pressing และก็กระชากหายและก็จบสกอร์คมนะ โดยเกมล่าสุดทำ2ประตูแต่ไม่สามารถโค่นกาลาตาสลายจึงแพ้คาบ้านรายการแชมเปี้ยนลีกไป 2-3 แต่โดยรวมแล้วแข้งเดนช์เนี่ยมีอนาคตดีนะฮะโดยเท่าที่เห็นด้วยตาของผมชอบในตัวของฮอยรุนเป็นอย่างมากการเปิดปากผ่านทาง bettingexperts.com หมอนั่นเนี่ยเต็มไปด้วยพลังงานวิ่งเพชชิ่งโต้กลับก็ดีและเยือกเย็นดีเขาเนี่ยพยายามจะมองหาทีมเมทก่อนเชื่อมเกมกับพวกพ้องได้อีกด้วยช่วยใจหลักการเคลื่อนที่หาตำแหน่งว่างให้กับพวกพ้องอยู่ใกล้ๆในครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามผลงานตลอด 5 เกมที่ลงตัวจริงฮอยรุนเนี่ยทำไปแล้ว 3 ประตูอีกลูกเกิดนะฮะเกิดรายการที่คาราบาวคัพนั่นเองนะ ผมเป็นว่างานนี้จหนูบ้าพลังนะฮะดีไม่ดีอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นร่างประทับของทางเอริกคันโตนาก็ได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ดาวยิงแอร์แบไลซิกเปิดใจถึงข่าวพัวพันกับเชลซีและก็แมนยูนะ โดยงานนี้นะผมทางเบนจามินเชสโกนะฮะกองหน้าดาวรุ่งของทีมชาติสโลวาเนียของแอร์แบไลซิกสโมสรในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันออกมาเปิดเผยได้ว่าจะขอมุ่งมั่นทำผลงานให้ดีกับทางต้นสังกัดส่วนข่าวที่ได้รับความสนใจจากทางเชลซีและก็แมนยูนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตโดยนับตั้งแต่ย้ายจากทางเรดบูลซัลซ์บวร์กมาเล่นกับทางไลซิกในช่วงซีซั่นนี้หัวหอกวัย 20 ปีรายนี้ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการซัดไปมากถึง 5 ประตูจากทั้งหมด 9 เกมที่ลงสนามรวมทุกรายการซึ่งทำได้ให้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทันทีแต่ใดก็ตามทางล่าสุดทางเชสโกยืนยันเลยนะว่าจะขอโฟกัสการทำงานให้ดีกับทางไลซิกเสียก่อนนะแต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับการย้ายไปที่โชว์ฝีเท้าในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีเช่นเดียวกันโดยเขาระบุเลยนะว่าผมเนี่ยไม่คิดเลยนะว่าตนเองนั้นอยากจะย้ายไปที่ไหนตอนนี้ ผมไม่มีสโมสรที่ชื่นชอบเป็นพิเศษหรอกนะผมต้องการการตัดสินใจให้ถูกต้องจากจุดที่ผมอยู่เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญผมแค่อยากจะมีสมาธิกับที่นี่และมาดูกันว่าเกิดอะไรกันขึ้นมันยากที่จะบอกเลยนะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็เป็นได้แน่นอนว่ามันคงจะดีถ้าผมได้ย้ายไปเล่นที่อังกฤษแต่ตอนนี้ผมขอโฟกัสการทำงานให้กับทางไลซิกเป็นสิ่งแรกในครั้งนี้ก็แล้วกันนะ ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงยึดอำนาจเลยดีไหมเผยจุดยืนบอร์ดบริหารแมนยูล่าสุดถึงเทนฮากหลังอาการหนักในพรีเมียร์ลีกในศึก UCL โดยยึดอำนาจเลยดีไหมนะฮะเมื่อทางจุดบอร์ดบริหารของแมนยูนั้นเริ่มเดือดแล้วล่าสุดนั้นกล่าวถึงเอริกเทนฮากหลังพาทีมทำผลงานเลวร้ายทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยการนี้บอกได้เลยว่ายึดอำนาจเลยไหมเมื่อทางเผยจุดยืนบอร์ดบริหารปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดถึงเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์หลังพาทีมทำผลงานสุดเลวร้ายทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่อาการหนักทั้งคู่เลยนะทั้งในเกมพรีเมียร์ลีกฟาดแข้งไปแล้วถึง7นัดยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์อยู่อันดับที่10ของตารางคะแนนด้วยการมีทั้งหมด9แต้มโดยแบ่งออกเป็นชนะไป3เสมอ0และแพ้ไปถึง4นัด เรียกว่าแทบบอกลาสารระบบรุ้นแชมป์ให้กับธรรมดาทีมยักษ์ใหญ่ทีมอื่นไปตั้งแต่ไก่โฮส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023 รอบแบ่งกลุ่มพุ่งชนกับความปราชัยไป2นัดลุ้นเหนื่อยกับโอกาสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มีกระแสข่าวเลยนะว่าเอริกเทนฮากอาจถูกตะเพิดพ้นตำแหน่งในอนาคตอันใกล้นี้โดยที่มีบางสื่อนั้นเริ่มพูดถึงตัวแทนของเขากันบ้างแล้วแต่ทว่าล่าสุดบอร์ดบริหารของทีมยังคงเชื่อมั่นและมั่นใจว่าแม่ทัพรายนี้จะพาทีมพลิกสถานการณ์กลับมาอยู่ในเส้นทางที่ควรจะเป็นได้อีกครั้งงานนี้อาจจะมีนะผมปฏิวัติก็เป็นได้เรามาดูข่าวจอมากันครับซาฮาสกิดแมนยูเซ็นกองหน้าเบรนท์ฟอร์ดยกระดับเกมรุกดีกว่าไหมโดยการนี้ทางหลุยส์ซาฮานะฮะแสดงความเห็นนะว่าแมนเชสเตอร์เองยังต้องเสริมแนวรุกเข้ามาเพิ่มเติมและมองว่าไอแวนโชนี่อาจจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเขานะโดยการนี้ทางโชนี่เพิ่งจะลงเล่นให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดในเกมกระชับมิตรแบบปิดในสัปดาห์นี้เพื่อเรียกความฟิตก่อนจะกลับมาลงสนามในช่วงเดือนมกราคมหลังติดโทษแบนไป8เดือนจากการทำผิดกฎพนันกฎหมายในครั้งนี้โดยซาฮาเนี่ยรู้สึกว่าแมนยูและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นอาจต้องการหัวหอกไว้เสียเปรียบรายนี้อัปเกรดแนวรุกซึ่งไอแวนเนี่ยอาจจะปรับตัวเข้ากับทุกทีมได้เขามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าเขาจะตัดสินใจได้ถูกต้องสำหรับตัวของเขาเองเขาสามารถเล่นได้กับทุกทีมเพราะว่าเขาแข็งแกร่งและก็มีพรสวรรค์ทางเทคนิคดีมากไอแวนนั้นมีความคล่องตัวสูงมีคุณภาพที่โดดเด่นในการเล่นไปกองหน้าให้กับทางทุกสโมสรแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์นั้นต้องการตัวเลือกในแดนหน้าเพิ่มเติมเนื่องจากสโมสรชั้นนำทุกสโมสรมีตัวเลือกมากมายให้เลือกใช้งานโดยการที่ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ต้องการกองหน้าเพิ่มเติมนะฮะเพราะการประสานงานระหว่างโซนฮึงมินและก็ริชาร์ลิซอนยังไม่ดีพอดังนั้นจึงเป็นอีกการย้ายที่เป็นไปได้ของไอแวนในครั้งนี้ สิ่งที่เรารู้ก็คือหลายทีมสนใจจะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงเดือนมกราคมและผมแน่ใจนะว่าเขาจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรใหญ่มากกว่าเป็นแค่สมาชิกในทีมในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ บ้านใครกันแน่แฟนๆแมนยูเฉ่งผู้บริหารหนักหลังกองเชียร์กาลาตาสลายโผล่โซนเจ้าถิ่นเพียบเลยนะ โดยกันนี้เหล่าสาวกแมนยูนะผมเดือดดาลสุดขีดหลังมีกองเชียร์กาลาตาสลายได้มาอยู่ในโซนของเจ้าถิ่นหลายชีวิตแถมแฟนบอลของทีมดังของจากตุรกียังได้โอกาสกระชากป้ายข้อความของปีศาจแดงทิ้งต่อหน้าต่อตาอีกต่างหากนะโดยบรรดาแฟนบอลแมนยูแสดงความไม่พอใจกับกลุ่มผู้บริหารหลังจากที่มีกองเชียร์กาลาตาสลายบางกลุ่มได้นั่งอยู่ในโซนต่างๆที่ควรจะเป็นของเจ้าถิ่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ปีศาจแดงพ่ายแพ้อีกฝ่าย 2-3 นะฮะ คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดทั้งนี้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่แฟนบอลกาลาตาสลายฉลองกันอย่างร่าเริงหลังจบเกมที่ทีมรักของพวกเขาชนะแมนยูได้ถึงบ้านนะฮะซึ่งที่น่าสนใจก็คือกองเชียร์เหล่านั้นอยู่ตรงแทบจะทุกจุดของอัฒจันทร์ทั้งที่ตามหลักการแล้วแฟนบอลกาลาตาสลายเนี่ยควรจะได้อยู่แค่ในส่วนที่เว้นเอาไว้เฉพาะทีมเยือนโดยเป็นที่คาดการณ์กันว่ามีแฟนบอลกาลาตาสลายประมาณ 1,000 คนที่นั่งอยู่ในโซนของเจ้าถิ่นซะอย่างนั้น นอกจากนี้ยังมีนะฮะผมทางด้านของการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่กองเชียร์กาลาตาสลายกระชากป้ายข้อความมันไม่มีที่ไหนในโลกใบนี้ที่รู้สึกดีเหมือนกับการได้เป็นเหล่าเรดในครั้งนี้ทิ้งด้วยนะฮะโดยป้ายดังกล่าวถือเป็นป้ายที่โดดเด่นอันหนึ่งและก็อยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดมาเป็นเวลานานแล้ว สิ่งที่ทำให้แฟนบอลแมนยูโมโหเหล่าผู้บริหารอย่างมากจนโพสต์ข้อความหลายแบบอย่างเช่นนี่คือสภาพโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบเกมหรือเนี่ยการที่แฟนบอลกาลาตาสลายได้อยู่ในจุดของสนามเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เรากลายเป็นทีมที่ไม่เหลืออะไรแล้วและสิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปนี้เป็นการสรุปถึงพวกเกลเซอร์กับสภาพของแมนยูในตอนนี้ว่าอะไรทั้งหมดเลยก็ว่าได้การขายตั๋วของทีมเหย้าให้กับแฟนบอลกาลาตาสลายเพียงเพื่อจะให้เกลเซอร์ได้เงินเข้ากระเป๋าแต่แล้วแฟนบอลเหล่านั้นก็กระชากป้ายข้อความของแมนยูที่อยู่มานานหลายปีทิ้งไปต่อหน้าต่อตาสโมสรของเรานั้นมันน่าขายหน้าสิ้นดีในครั้งนี้เลยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ส่วนด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์กล่าวต่อเลยนะว่าแมนยูนั้นแปลกใจกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันและกำลังทำการสอบสวนว่าทำไมมีแฟนบอลกาลาตาสลายอยู่ในโซนของเจ้าถิ่นเยอะขนาดนี้ซึ่งเชื่อกันว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีกองเชียร์กาลาตาสลายบางส่วนที่ใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษมานานเป็นทุนเดิมอยู่แล้วโดยอังกฤษเนี่ยถือเป็นชาติที่มีประชาชนชาวตุรกีใช้ชีวิตอยู่เยอะมากชาติชาติหนึ่งเลยและตราบใดที่พวกเขามีทะเบียนบ้านในสหราชอาณาจักรนั้นพวกเขาก็สามารถหาซื้อตั๋วตรงอัฒจันทร์ของทีมเหย้าได้แบบต่อหน้าต่อตาเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ